เคยเจอไหมครับ คนที่ชอบเล่าเรื่องความสำเร็จเก่าๆของตัวเอง เล่าซ้ำไปซ้ำมา เอ๊ะ แล้วเคยสงสัยกันไหมว่าจริง ๆ แล้วเบื้องหลังคำพูดพวกนั้นน่ะ มันเป็นแค่การอยากอวดเฉยๆ หรือว่ามันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ลึกกว่านั้นกันแน่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ เนี่ยครับประโยคคลาสสิกเลยที่ได้ยินบ่อยๆ สมัยก่อนผมเคยมีลูกน้องเป็นร้อยนะ โห แค่ฟังก็รู้เลยว่าคำพูดเนี้ยมันสะท้อนถึงอำนาจ สถานะที่เคยมีแบบชัดเจนมากๆเลย หรือบางทีก็มาในรูปแบบนี้ครับ โหยตอนนั้นนะคนแย่งกันเชิญฉันไปพูดทุกอาทิตย์เลย แบบนี้ก็จะเป็นเรื่องของความ popular ความนิยมที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นจุดสนใจ เป็นที่ต้องการตัวตลอดเวลา และอันนี้ก็ชัดมากครับ รู้ไหม ลุงน่ะเคยเป็นคนที่ใครๆก็ต้องฟัง โอ้โห อันนี้คือสะท้อนอิทธิพล บารมีที่เคยมีในวันวานแบบเต็มๆเลยนะครับ เป็นคำพูดที่ทำให้เรารู้สึกได้เลยว่า เขาเคยยิ่งใหญ่ขนาดไหนมาก่อน แล้วตกลงอะไรกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องเล่าถึงความรุ่งโรจน์พวกนี้ มันเป็นแค่การอยากอวดความสำเร็จเก่าๆจริงๆหรอ หรือว่ามันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่ข้างใน อืม เอาละครับ ใน part แรกนี้เราจะมาลองดูในมุมของจิตวิทยากันหน่อยนะครับว่าจริง ๆ แล้วเรื่องนี้มันลึกซึ้งกว่าแค่ความภูมิใจธรรมดาธรรมดานะ แต่มันคือการดิ้นรน คือการต่อสู้เพื่อรักษาตัวตนที่เคยเป็นของเขาเอาไว้ต่างหาก คือประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องเก่าๆให้ฟังสนุกๆนะครับ แต่มันเป็นสัญญาณของการดิ้นรนเพื่อรักษาอัตลักษณ์ของตัวเองเอาไว้ ลองนึกภาพตามนะครับ พอวันหนึ่งบทบาท สถานะหรือการยอมรับที่เคยได้รับมันค่อยๆ จางหายไป การเล่าเรื่องเก่าๆ ก็เลยกลายเป็นเหมือนการพยายามยึดเหนี่ยวตัวตนเดิมเอาไว้ให้แน่นที่สุด ในทางจิตวิทยาเขามีชื่อเรียกกลไกนี้ด้วยนะครับว่า การยืนยันคุณค่าตนเองผ่านอัตลักษณ์ในอดีต ชื่ออาจจะดูยากนิดนึงแต่พูดง่ายๆเลยก็คือ การดึงเอาความสำเร็จเก่าๆของตัวเองกลับมา เพื่อมายืนยันมาเติมเต็มความรู้สึกมั่นคงในปัจจุบันที่มันอาจจะพร่องไปนั่นเองครับ มีคนเปรียบเทียบไว้ได้เห็นภาพชัดมากเลยครับ มันเหมือนกับการที่เราเก็บชุดสูทตัวเก่งไว้ในตู้นะครับ เราอาจจะไม่ได้ใส่มันแล้วนะ แต่แค่ได้เห็นมันก็เหมือนได้ย้ำเตือนกับตัวเองว่า เฮ้ย เรายังเป็นคนนั้นอยู่นะ ลึกๆในใจมันเป็นเครื่องเตือนใจถึงตัวตนที่เคยพีคสุดๆของเรา แล้วมันไม่ใช่แค่ปัจจัยภายในตัวเขาเองนะครับ ปัจจัยภายนอกอย่างสังคมเนี่ยก็มีส่วนสำคัญมากๆเลยเหมือนที่เราเห็นในภาพนี่แหละครับ สังคมเรามักจะสาดสปอตไลท์ไปที่ดาวรุ่งพุ่งแรงใช่ไหมครับ ส่วนอดีตดาวดังก็อาจจะถูกมองข้ามไปบ้าง นี่แหละครับ คือแรงกดดันที่ทำให้บางคนรู้สึกว่าต้องตะโกนเรื่องเก่าๆออกมาดัง ๆ เพื่อให้ตัวเองยังคงมีที่ยืน ยังเป็นที่มองเห็นอยู่ โอเค พอเราเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น คำถามต่อมาที่สำคัญมากๆก็คือ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ จะก้าวต่อไปจากจุดนี้ได้ยังไง ใช่ครับนี่คือคำถามสำคัญเลย เราจะอยู่กับอดีตอย่างสง่างามได้ยังไง คือทำยังไงให้ความทรงจำดีๆ เหล่านั้น มันกลายเป็นพลังให้เรา ไม่ใช่โซ่ตรวนที่ดึงเราไว้ไม่ให้เดินไปข้างหน้า บางทีคำตอบอาจจะอยู่ที่นี่ครับ อยู่ที่การนิยามคุณค่าของตัวเองขึ้นมาใหม่ มันคือพลังของการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วยการมองไปข้างหน้า แล้วหาคุณค่าใหม่ๆ ให้กับตัวเอง ในบทบาทที่เราเป็นอยู่ณปัจจุบัน และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ มันคือการยอมรับให้ได้ว่า ความเปลี่ยนแปลงน่ะมันคือส่วนหนึ่งของชีวิต และคุณค่าในตัวเราอ่ะ มันไม่ได้ถูกแช่แข็งไว้กับตำแหน่งหรือสถานะในอดีตแค่อย่างเดียว ลองดูตัวอย่างในภาพนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนจากอดีตนักธุรกิจพันล้าน มาเป็นผู้เริ่มต้นใหม่ที่กล้าหาญในวันนี้ได้ หรือจากอดีตศาสตราจารย์ชื่อดัง ก็กลายมาเป็นผู้ถ่ายทอดประสบการณ์ที่จริงใจ ที่พร้อมแบ่งปันให้คนรุ่นหลังได้ เห็นไหมครับว่าทุกบทบาทน่ะมันมีคุณค่าในตัวเองทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเรามาลองเปลี่ยนมุมมองกันดีกว่าครับ มองอดีตไม่ใช่ในฐานะกรอบป้องกันตัวเรา แต่ให้มันเป็นเหมือนรากฐานที่แข็งแรง ให้เราได้เติบโตต่อไป ใช้ประสบการณ์ทั้งหมดนั่นแหละครับ มาสร้างสิ่งใหม่ ๆ ที่มีความหมายในวันนี้ เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาดูกันว่าบทเรียนที่สำคัญที่สุดจากเรื่องราวในอดีตคืออะไร และที่สำคัญกว่านั้น อะไรคือสิ่งที่อดีตให้เราไม่ได้ สิ่งเดียวที่อดีตไม่สามารถมอบให้เราได้ก็คืออนาคต ประโยคนี้มันคมคายแล้วก็จริงมากๆเลยนะครับ เพราะไม่ว่าอดีตมันจะเคยสวยงามแค่ไหนก็ตาม มันสร้างวันพรุ่งนี้ให้เราไม่ได้จริง ๆ ครับ มีแค่ปัจจุบันเท่านั้นแหละที่จะทำได้ แปลว่าการจะเติบโตไปข้างหน้าได้จริง ๆ มันต้องเริ่มจากการเปิดรับ ไม่ใช่แค่รำลึก ต้องรับฟังแนวคิดใหม่ๆ มีความยืดหยุ่น ความถ่อมตน และก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการอยู่กับปัจจุบัน เพื่อสร้างอนาคตด้วยมือของเราเอง เพราะท้ายที่สุดแล้ว คนที่น่ายกย่องจริง ๆ อาจจะไม่ใช่คนที่เคยยิ่งใหญ่ แต่คือคนที่กล้าที่จะเรียนรู้ ยอมรับ และเติบโตไปพร้อม ๆ กับปัจจุบันต่างหาก คนที่เลือกที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นในวันนี้ นั่นแหละครับ คือความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง